สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับช่อง พี เอ็น พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านที่สวยราคาแบ่งปันมาให้พี่ๆทุกท่านได้เลือกได้รับชมกันเช่นเคยครับเหมือนเดิมทางช่องเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับหรือว่าใครอยากสายด่วนสายตรงก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หก ครับผม ส่วน ไอ ดี ไลน์ ผมได้ขึ้นให้เป็นทางหน้าจอแล้วครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง พี เอ็น พระบ้านด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีพระบ้านในราคาหลักร้อยเหมือนเดิมครับผม วันนี้อ่าสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมทุกรายการเลยครับมาเริ่มเป็นรายการที่หนึ่งเลยครับผม นี่นี่เป็นพระปิดตา อ่าหลังแบบครับผมนี่นี่เป็นพระปิดตาหลังแบบรายการที่หนึ่งนะครับ หารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะครับผม ถูกใจก็โทรเลยนะครับผมไม่ต้องรอดูให้จบคลิปก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นรายการที่หนึ่งนะครับผมนี่ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งนะวันนี้สองร้อยห้าสิบรายการเดียวเอ้ยราคาเดียวเหมือนเดิมครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขสองครับผม นี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นหมายเลขสองนะครับผม นี่ครับผม นะฮะเก่าๆครับผมนี่ครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลขสองนะครับผม นี่ครับหมายเลขสองครับผม ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขสามครับผม นี่จะเป็นหมายเลขสามนะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลขสามครับผมนี่ ต่อไปเป็นพระปิดตาหมายเลขสี่ครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขสี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่หมายเลขสี่นะครับ ต่อไปเป็นพระกิ่งของตะเคียนครับผม หมายเลขห้าครับผม นี่ นี่ครับ อันนี้สองร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะครับผม ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม เก็บเงินปลายทาง ไม่มีค่าบริการเพิ่มนะครับผม จ่ายเงินแค่สองร้อยห้าสิบบาท แล้วรับของที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่ห้าครับผม เป็นพระกิ่งของตะเคียนครับผม นะครับ อันนี้กิ่งดังนะครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรายการที่ห้าครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่หกครับผม นี่ครับ นี่จะเป็นรายการที่หก นี่ครับ รายการที่หกครับผมอันนี้ นี่ครับ รายการที่หกนะครับ อันนี้ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เจ็ดครับผม นี่ครับ อันนี้จะเป็นรายการที่เจ็ดนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมอันนี้รายการที่เจ็ดนะครับต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่แปดครับผม จะเป็นรายการที่แปดนะครับ นี่ครับผม นี่ครับรายการที่แปดนะครับอันนี้ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่เก้าครับผม นี่ครับ นี่ครับรายการที่เก้าครับผมอันนี้ ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบครับ ถูกใจไหมชอบใจไหมทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยนะครับผม นี่ครับหมายเลขสิบครับผมราคาสองร้อยห้าสิบบาทครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขสิบเอ็ดครับผม นี่เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมครับผม รูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนแล้วได้นะครับผม อันนี้เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมครับผม อันนี้สองร้อยห้าสิบบาททุกรายการเลยนะครับผม สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับผม นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปเป็น รายการที่สิบสองครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนครับผม นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงปู่แหวนอันนี้รายการที่สิบสองนะครับ นี่ครับหลวงปู่แหวนครับผม สองห้าหนึ่งเจ็ดครับผม นะครับอันนี้เป็นรายการที่สิบสองนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับผมนี่ นี่จะเป็นรายการที่สิบสามนะครับ นี่ครับรายการที่สิบสามครับผมอันนี้ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ครับผม อันนี้เป็นเหรียญอ่าเดิมบางครับผมนี่เป็นเหรียญเดิมบางหลวงพ่อกลวยครับผม นี่ครับ นี่เป็นเหรียญเดิมบางหลวงพ่อกลวยครับ นะครับยกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมบางครับผม นะครับอันนี้ก็จะเป็นรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดนายโลงครับผมนี่ จะเป็นรายการที่สิบห้าครับผม นี่ครับเหรียญหลวงปู่รอดวัดนายโลงครับผม นี่ครับอันนี้เป็นรายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกครับผมอันนี้เป็นพระนางพญาครับผมนี่ จะเป็นรายการที่สิบหกครับผม นี่ครับรายการที่สิบหกครับผมอันนี้ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับผม อันนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปครับผมนี่ นี่เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้มีตอกไปหมายเลขสองอันนี้เป็นรุ่นสองครับผมนี่ ตอกไปหมายเลขสอง นี่ครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปครับผม นี่ครับหมายเลขสิบเจ็ดครับผมอันนี้ ต่อไปเป็นหมายเลขสิบแปด อันนี้เป็นพระหูยานครับผมนี่เป็นหมายเลขสิบแปด นี่ครับ นี่ครับ ครับผมหมายเลขสิบแปดครับผมอันนี้เป็นพระหูยานต่อไปเป็นหมายเลขสิบเก้าครับผม อันนี้เป็นเศียรพ่อแก่ครับผมนี่ หลวงปู่แพ้วปาวโลครับผม นี่จะเป็นหมายเลขสิบเก้านะครับผม เป็นเศียรพ่อเป็นเศียรพ่อแก่หลวงปู่แพ้วปาวโลครับผม นี่ครับ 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 อันนี้จะเป็นหมายเลขสิบเก้านะครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบครับผม อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับผม วัดหนองโพครับผม นี่ครับ จะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบนะครับ ครับ หมายเลขที่ยี่สิบนะครับ อันนี้ อ่า สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมครับผมก็แอดไลน์มาดูได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ